มีใส่ แต่ผมอยากเห็นเด็กๆทุกคนที่นี่ มีความสุขกับวัยเด็ก อย่างที่ควรมี
สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับมานำเสนอหรือมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด หน่วยนี้ก็คือรุ่งลักษณ์ภาพยนตร์ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งปกตินะครับหนังในเขตร้อยเอ็ดนี้ก็มีอยู่หลายหน่วย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเล็กหน่วยใหญ่นะครับก็มีมากมายเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ ยังมีหนังกลางแปลง หลายหน่วยอยู่ ซึ่งหน่วยรุ่งลักษณ์ภาพยนตร์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยแล้วก็เป็นหน่วยล่าสุด หน่วยที่ 400 กว่าหน่วยที่ทางช่องของเราได้นำมาจะทำเป็นคลิปแล้วก็รวบรวมแล้วก็ลงไว้ที่ช่องของเรา ซึ่งหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยที่ 400 กว่าหน่วยแล้วนะครับ ซึ่งรุ่งลักษณ์ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่ เป็นหน่วยหนังที่คลาสสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถฉายนะครับหรือ รูปแบบ การฉายตั้งจอต่างๆนะครับก็ดูคลาสสิกนะครับแล้วก็เป็น หน่วยที่ จอไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเท่าที่ดูในภาพทาง Facebook นะครับก็ ถือได้ว่าเป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่ ยังคงความเดิมๆคลาสสิกในยุคที่ คล้ายๆกับระบบฟิล์มอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถหน่วยต่างๆนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ ก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับแฟนๆหนังกลางแปลงที่อยู่ในเขตร้อยเอ็ดและก็ จังหวัดใกล้เคียงนะครับอยู่แถวๆอำเภอโพนทองร้อยเอ็ดหรืออำเภออื่นนะครับก็สามารถที่จะโทรมาติดต่อกันได้นะครับ 0877724206 ซึ่งเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับก็ลองโทรมาได้นะครับซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะ ทิ้งไว้ตรงช่องคำอธิบายของคลิปอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อจะเป็นการสื่อสารแล้วก็ทำให้เจ้าภาพนะครับอยากจะติดต่อหนังก็สามารถที่จะโทรหาเจ้าของหนังโดยตรงนะครับไม่ต้องโทรมาทางช่องเรานะครับแต่ละวันก็มีทักแชทมามากมายนะครับซึ่งผมเองก็จะ แนะนำนะครับให้โทรไปสอบถาม ที่หน่วยนั้นๆเอาเองครับแล้วก็ตกลงมาจ้างกันได้เลยนะครับซึ่งช่องเรานะครับก็ ลงเบอร์โทรไว้น่าจะเกือบทุกหน่วยแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับก็ลองไปอ่านตรงคำอธิบายคลิปนะครับก็ จะมีอยู่ทุกหน่วยนะครับ ซึ่งหน่วยรุ่งลักษณ์ภาพยนตร์นี้ก็เป็นหน่วย อีกหน่วยหนึ่งที่อยู่มานานนะครับในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งแฟนๆแถบนั้นก็คงจะเคยสัมผัสแล้วก็ชมผลงานกันบ้างแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับรุ่งลักษณ์ภาพยนตร์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับทางช่องก็ขอขอบคุณภาพประกอบแล้วก็คลิป บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับจาก Facebook รุ่งลักษณ์ภาพยนตร์นะครับที่ทางช่องเราได้นำมาจะทำเป็นคลิปแล้วก็รวบรวมไว้ที่ช่องของเราอีกหนึ่งหน่วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไม่มากนะครับ ก็ขอยันกดติดตามกดแชร์กันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจกับช่องน้อยๆของเรานะครับ ในวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ